ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้ามีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเอาเขามาแล้วกะ ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมแล้วพี่น้องผมเอา อึ่งแดงล้วนๆมื้อนี้บอกว่ากินแตะอึ่งเผาอึ่งอย่างหลายมื้อนี้พามาติดตามอึ่งแดงเลยครับเด้ออึ่งแดงมันสิมีตัวลายกับตัวบ่ลาย แต่ว่าเป็นอึ่งแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้วนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นปากเพิ่น อืม ปากเพิ่นเตรียมห้องพี่น้อง ปากเพิ่นเตรียมห้องเอาไฟเฮาเด้ เลียงสุดขีดแล้วบ่าวมีบาด นี่ เดี๋ยว อ่ะบ่พูดพร่ำทำเพลงเด้บ่าวมี เป็นคนบ่พูดพร่ำทำเพลง ง่ายๆ ทิ่มลงไป อืม ต้องเอากลิ่นหอมของข่าหัวสิงไข่ใบขีดตูดออกมาให้เบิดพี่น้องเอ้ย อืม ทิ่มลงไป อืม อย่าว่าภาพมันเป็นภาพโหดร้ายเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าเป็นภาพโหดร้ายเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็เป็นอาหารการกินพี่น้องมันเป็นอาหารการกินของคนทางภาคอีสานหรือว่าภาคอื่นก็กินคือกันเนาะพี่น้องเนาะเห็นรีวิวในช่อง YouTube เต็มอยู่ บ้านนั่นละว่าไอ้นี่ไอ้นั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิใส่หอมแขกนำพี่น้อง อืม เฮากะทิ่มนี่ลงไป ทิ่มนี่ลงไปพี่น้องผมอืมเป็นผักอีตูเขียวเนาะพี่น้องเนาะเป็นผักอีตูเขียว ทิ่มลงไป เอา อันนี้ไปหลังสุดนี่ บ่มีหยังเนาะครับเนาะเรา อืม เอาเฮ็ดผู้เดียวตั้งผู้เดียวอย่าสิว่ากันพี่น้อง นี่ เบิ่งเคียงบ้าวมีแต่เริ่มแรกที่แหละมันสุดยอดซ้ำใดเอาอืมมันสุดยอดซ้ำใดแค่เครื่องดินี่เดี๋ยวบ้ามีสิใส่บักขามเปียกมื้อนี้สิต้มง่ายๆแบบบ่ลีลาบ่นั่นบ่นี่พี่น้องผมแค่ใบเขียวเฮาก็เพียงพอแล้วสิใส่บักขามเปียก ลูกโดดเฮามีเฮาสิใส่บักขามเปียกพริกป่นพี่น้องผม นี่ เป็นหยังเพิ่มสีสัน นี่ บ่ต้องห่วงเห็นบ่สีบาทนี่ บ้ามีบอกแล้วบ้ามีสิบ่ใส่พริกแกงเด้อครับเด้อมันสิฉุนลงเทียมันก็เหม็นพริกแกงบุลงคนว่าใส่จังสี่เลยพี่น้องแดงจึงครึง พ่อข้าหูเชียงไข่ใบขีดตูด ใบอีตูเขียว หอมเหิมเฮาเครื่องมันออกมันหอมแล้ว เฮาสิใส่อึ่งพี่น้องบาดนี้ นะ มันสิเป็นภาพ เขาสิแบนอยู่บ่เนาะ นี่อึ่งเฮา เป็นดงเด้งดงเด้งพี่น้องผมตาหักตาสั่งเหลือเกินบ้ามีล่างแล้วก็ ปล่อยไว้สามมื้อน่ะให้ขี้มันออกให้เบิด ให้ขี้มันออกให้เบิดพี่น้อง ห้องอยู่เบิดมือเบิดคืนเอารถพุ่นนะ อืม อึ่งเฮา คุณยายกอบอกสดโล่งคือหยังนี่ตัวพูดนะห้องอัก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 อยู่พุ่นพี่น้องอืม อืมห้องอัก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 อยู่ เดี๋ยวใส่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใส่จะว่าบ้ามีเด้อ จะว่าบ้ามีห้ามว่าให้กัน ห้ามว่าให้กันพี่น้อง อึ่ง ต้มอึ่งแดงต้มอึ่งแดงล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์มา เข้ามา อืม บ่ใครพ่อซาดอกเอา ขออนุญาตลงหมออย่าว่ากัน อืม ขออนุญาตลงหมออย่าว่ากัน อืม อืม ลงหมอเออ ไทยเห็นในหมอก็โหดร้ายโพดเลยเว้ย อืม บ่อึดผู้กินพี่น้องผมน้องเปียวน้องเปรี้ยวน้องปอยกินเบิด อืม หลายซ้ำ อืม ลงหมอไป เอา ลงหมอไป เป็นกิโลพี่น้องผม อ่ะเบิดแล้วพี่น้องสามตัวสุดท้าย อืม อ่ะ เรียบร้อย อืมเป็นจังไดพี่น้องผมอ่ะเรียบร้อย มันก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นจังไดสีสันพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดสีสัน สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะสุดยอด เดี๋ยวเฮาสิใส่วิธีปิดหม้อพี่น้องเอ้ย เอาฟ้านี่ได้บ่ โอ้ยเอาหมอกินมาขัวปู อ่ะ ขออนุญาตปิดหม้อเด้อครับเด้อให้มันเดือดบุกบุกบิกบิกบุกบุกบักบักอยู่นี่แหละพี่น้องผม เฮาจังสิมาคนคนตอนนี้บ่ได้ต้องปล่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ครับสวัสดีครับพี่น้องผมเป็นตาเสียบว่าเป็นตาเสียบพี่หน้าเบิ้งแย่งเอาพี่น้องเอ้ย มาอยากมากินมาเสียบมานวมกันครูเทียวต้มตะอึงอย่าง ต้มตะอึงเผาเที่ยวนี้อ่าต้องขอบคุณปูเซียงนะครับเนาะปูเซียงที่เอามาให้หลายๆเพิ่นได้เป็นสอบพี่น้องเพิ่นแบ่งมาให้ต้มหนึ่งกะถือว่าดีแล้วล่ะเป็นอึ่งแดงล้วนๆเที่ยวนี้ เครื่องบ้ามีสิล่องขับรถหาเบิงบริเวณนี้ว่าเฮาสิเพิ่มเติมอีหยังได้ใส่บักสังบ่หรือใส่บักขามเปียกคันใส่บักขามเปียกมันสิ สมอำลำนวลดีพี่น้องแต่คันบักสังมันอยากสมโดด แต่ว่าความสมของบักสังเนี่ยก็สุดยอดคือกันไป ใบบักขามบ่เอาแล้วเด้อครับเด้อ ใบบักขามบ่เอาแล้วเพราะว่าถือว่าเขาใส่มาหลายไฟหลายไดแล้ว อืมสุดยอดแล้วพี่น้อง สุดยอดแล้วอืม ต้มไว้นี่แล้วพี่น้องผมพรไฟจักหน่อยบาทนี่ เบิดรุ่นแล้ววะอืม ใส่ตัวนี้ก่อนพี่น้อง กันเหนียว คือบ้ามีมักที่สุดกันนี่แหละ บ้ามีมักที่สุดกันนี่แหละพี่น้องนี่ ปล่อยลงไป อืม ความสมความใดของมันสิมาเองเนาะพี่น้องเนาะความสมความใดของมันสิมาเองนี่ขามเปียกปล่อยไว้ธรรมชาติเลย เป็นจังไดพี่น้อง พูดนะอึ่งแดงบ้ามีสีต้มเป็นต้มซั่วน่ะสิบ่ให้น้ำหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันลูกหลานเขาอยากได้น้ำหลายก็บ่มีปัญหาพี่น้อง ได้การแล้ว ต้องใส่ขึ้นช่ายพี่น้อง บ้ามีสิเอาผักขึ้นช่ายเด้อครับเด้อเพื่อความหอมสูตรใหม่พี่น้อง แล้วก็ใส่ หัวหอมนี่เขาใส่ไปแล้วเขาเก็บไปใส่แนวอื่น ต้นหอมพี่น้องผม ใจเย็นๆครับเฮ็ดเที่ยวนี่เฮ็ดใจเย็นๆบ่ได้ บ่ได้ฟ้าวได้ฟังพี่น้องผมของแซ่บต้องใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู มันเป็นจังไดแล้วน้ำเฮา <laughs> น้ำงวดมาแล้วเอางวดก้อนนี้อีกพี่น้อง เอางวดก้อนนี้อีกอีกแต่ว่าสิปรุงเครื่องไว้อยู่มันเปียไปต้มโดนบ่ย่ายอึ้งอันนี้ โอ้ยมันคือเปียแล้วซั่นนะ
เก่าเลยเนาะ
เปียไว้โพด
จะหน่อยก็
แม่นบ่ เอา เฮาสิปรุงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อคุณยายบาดนี้
เอาก็เฮ็ดคือแนวกินห่อน
อืม เอา ปลาแดก ปลาแดกยี่ห้ออีหยังเบิ่งเอา ให้ได้กิน เหล้าๆพี่น้องให้ได้กินเหล้าๆเนาะครับเนาะอืมส่วนตัวนี้อยากใส่สิตายแต่ใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำปลาพี่น้องบาดนี้อืม อืมใส่ซ้ำนี่ก่อน นี่เขาจังใส่หลายๆ <laughs> จิ้มลงไป บ่แซ่บป่วยพี่น้องคันแนวนี้ เฮ้ย ขออนุญาตคนครับผมขออนุญาตคนครับผม นี่ ขามเปียกอย่างเดียวบ้ามีว่ามันสิได้รสชาติของอึ่งเต็มๆพี่น้องมันสิได้รสชาติของอึ่งเต็มๆเนาะครับเนาะอืมขออนุญาตซีมครับผม ซีมซะก่อน ฮะพี่น้อง แซ่บเหรอ แซ่บแล้วแซ่บเลย บ่มีกินข้าวกินกุยแม่แต่นิดเดียวบ่มีกินข้าวกินกุยแม่แต่นิดเดียวขอใส่นี่อีกนิดนึง พอ สุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดแล้วบอกเลยซ้ำนี่ น้ำมันบอกความเข้มข้นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นยางอึ้งเด้ออึ้งนี่บ่มียาง ความเข้มข้นของมัน ผู้ใดอยากให้มากินน้ำกันพี่น้อง อืม สุดยอดสุดยอด เขาสิบ่ใส่น้ำหลาย เอามาทดลองเบิ่งว่าอึ่งเปียบ่เปียพี่น้อง มาทดลองกันว่าอึ่งเปียบ่เปีย โอ้ตัวนี้สีไข่เดี๋ยวไว้ให้น้องเปรี้ยวเอาตัวบักใหญ่บักเอฟพี่น้อง ขาขาดไว้บ่เอา มา มาพี่น้องผมจัดไป จัดไป กับ YouTube จออีสานบ้านข่อยเอง เชิญชวนไอ้ซ่ายพี่น้องทุกผู้ทุกคน อืม เปรี้ยวใหญ่เปรี้ยวครับเปรี้ยวครับ เฮ้ยผักพี่น้องเฮ้ยผัก เปรี้ยวครับเปรี้ยวครับ
นี่เหรอคน
อืมอืม นี่บ่มีขี้ความสบายเลย กินได้เบิดตัวขังไว้สามมื้อพี่น้อง กลัวสิไอได้กินต้มมัน อืมคนโดนเละดินี่ โอ้ยโทษหลายๆพี่น้องผู้ใดหูสูตรก็บอกแต่ว่าบ้าวมีบอกเลยว่าความเข้มข้นของน้ำมันนี่สุดยอดแล้ว บ่อยากพากพี่น้องเอ้ยมันแซ่บอีดีแฮงตัวนี้แฮงไข่ซ้ำนี่เห็นไข่บ่ เห็นไข่บ่พี่น้อง อีกก่อนก่อนสิเอาไปเตียง โอ้ยอดบ่ได้ดอกว่าอีกจักตัวก่อน อีกจักตัวพี่น้องอีกจักตัว มา เนื้อ อืม อืม สุดยอดเดี๋ยวคนแก้วผงพี่น้องบาน เอ๊ะ มาครับพี่น้องผมบาทนี่ ต้มอึ่งสุดพิเศษ อึ่งแดงล้วนๆตัวนี้ไข่บ่บ่หู
มันเกิด มันเกิดข้าคำ
อืม
อืมจะไม่ใคร
อู้อุ้ยไข่ตัวนี้ต้องไข่เนาะคุณแม่เนาะ
ใคร
อืม หิวมีแล้ว อู้ อุ้ยไข่พี่น้องผม ไข่ นี่แหละเขาว่าอึ่งแดง อึ่งแดงอึ่งไข่พี่น้อง มา จัดไป
ที่เกี่ยวไปนั่นไม่
เบิกตัวอืม น้องเปรี้ยวว่าท่านมาเลยกินก่อน จากพวกนี้บ่มีจากพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวใหญ่ๆ ส่วนอันนี้พี่น้องอย่าอยากหูเถอะแม่นอีหยัง อย่าอยากหูเถอะพี่น้อง ต้ม อืม เข้ามาโฟกัสอยู่ที่นี่ อืม อึ่งแดงลักษณะมันสิเป็นแนวนี้นะอึ่งแดงเบิดบ่หยันมันไล่ซื่อๆแม่นบ่
เออก็อึ้งแดงบ่เลย
อึ่งแดงเบิดล่ะพี่น้อง อืมเห็นบ่มันอยากออกสีแดงๆ
อึ้งแดงก็
กิน
ก็หาจะคือเกิดข้าคำ
อืม น้อยหาคือเขียนข้าคำพนาคุณยายว่าจำแก้วใส่จังหน่อย อ่ะดีครับมามามา
ถ้ากินตกลง
เอากัน
ไม่กินต้มอึ่ง
เขาหานี่นั่น เนี่ยอะไรวะ มาจากกรุงเทพพี่น้อง
เออบ่กินบ่ต้มอึ่ง
อืมไข่เต็มเลย ส่วนไปกินสินก็ที่กินอยู่ตัวเอา ต้มอึ่งพี่น้อง ด้วยความสะใจ <laughs> มาลุย
มันจะมาเรียกกัน
อืม ยากก็ว่ากินง่ายอย่างนี้ ไม่อยากลองเปิดใจอย่างเดียวนะเอา
บ่ได้เคยกิน ขั้นปิ้งสิซีมอยู่
ต้มซีนมา ต้มซีนเดี๋ยวลองให้เบิ่งก็ได้สิว่าบ่เอิ้นว่ามีว่ามันบ่คือ อืม มันบ่คืออึ่งแล้วอึ่งมันแซ่บกว่า เอาจัดต้มซีนไปจักคำ ครับพี่น้องผม ขมบี ขาดโอเค ครับผมอึ่งมันสุดกว่าเด้พี่น้อง โดยเฉพาะไส้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ไส้ใบชาอ่าไส้ใบชาโคพี่น้องอืม อืม ก่อน เปี้ยปันเปียนบ่มักบ่ มักสิบ่มีผู้กินบ่
เอาก็ต้มมันเปรี้ยวจะมันสิแซ่บ
แม่นครับเปี้ยพอดีครับคุณแม่
แต่สิอยากกินแข็งแข็ง
หนึ่งสองสามลุยอึ่งแดงขอพูดถูกไหลถูกสับถูกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากผู้ใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ กินได้เบิดตัว อืม กินได้เบิดตัวนี่อืมเขาอึ้งอย่างดูควาย
มันง่ายนะ
ดูควายควาย
กระดูกน้อย
อืม
ไปทำแกอีหมอเกิดค่าทำ มันไม่ได้ตัวน้อย